بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم.
เหตุการณ์ไฟไหม้ป่าทุ่งทะเลเมื่อปี 2556 ครับทำให้ผมต้องสูญเสียพ่อจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ และทำให้ผมได้เข้าใจถึงหลักคำสอน คัมภีร์อัลกุรอานที่ว่าการยอมเสียสละความจำเป็นของตนเองและยึดความจำเป็นของผู้อื่นต้องมาก่อนครับ ผมจึงต้องลาออกจากการเป็นทหารสามจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อมาปฏิบัติหน้าที่แทนคุณพ่อตามคำเรียกร้องของคุณแม่ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม ฮิตาละวะบะเราะกาตุฮ์
วะรัตเล่าเรื่องป่าทุ่งทะเลในอดีตให้ผมฟังทีครับ
ป่าทุ่งทะเลความเป็นมาแต่แรก ตอนนั้นมากาเขาจะกว้านซื้อตรงนั้น ถึงพวกผมชาวบ้านรามาดไปต่อสู้กับราว 250 ครัวเรือนก็เป็นเรื่องกันอยู่ยาวนานอยู่พอดีผู้ว่าขึ้นมาที่คลองยะนัดแล้วพวกผมไปขอร้องผู้ว่าว่า ขอถวายป่าทุ่งทะเลให้กับราชินีบอกกับผู้ว่านึงผู้ว่าก็รับพศ2537ผู้ว่าบอกพวกผมก็ว่าป่าตรงนี้นั้นได้ถวายให้พระราชินีแล้วพระราชินีรับเรื่องไว้แล้ว ผมก็ดีใจครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม ว่าผือ
มานาลืมมันลบมาตัวอะไรอะผมที่ชวนไปทำกิจกรรมครูป่าไม้
วันพรุ่งนี้
มาทำอะไรอะนี่
กำลังถักเอียพื้นไม้ไว้ลูกสาวจ้ะ
แต่เรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้นะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวสถานการณ์นะก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ป่าของเรานี้ ได้คงความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะป่าสะเม็ดมีมากนะมีสุดในของจังหวัดกระบี่แต่ขณะเดียวกันต้นเม็ดมันมีเปลือกที่เป็นเชื้อไฟอย่างดี ช่วงหน้าแล้งที่จะเกิดขึ้น ให้เลยว่าไฟป่านี้นำมาซึ่งความสูญเสียเราจะรวมพลัง เพื่อสกัดกั้นตรงนี้ให้ได้ไอ้ป่า ตรงที่ของเรา นะครับไม่ให้ถูกทำลายและก็มีความยั่งยืน
นอกจากห้านอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลแล้วหัวหน้ายังมีโครงการครูป่าไม้เทมมงสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ให้กับคนรุ่นต่อๆไปครับ พอก็ได้รับแรงบันดาลใจจากราชินีครับ ซึ่งในการอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลผมก็มีความ ดีใจมากๆครับที่ได้เดินตามรอย พอและก็ได้ อนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลครับ
ทุกย่างก้าวของบางกัดและเหล่าเจ้าหน้าที่โครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเล คือภารกิจสำคัญในการรักษาคำมั่นสัญญาที่จะรักษาผืนป่าที่พระองค์ทรงมอบไว้ ให้อยู่ยังประโยชน์แก่ทุกคนสืบไป